สวัสดีครับ วันนี้ทาง EIT Laser Technic นะครับขออนุญาตแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเชื่อมโลหะแผ่น ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับสำหรับการเชื่อมตัวที่เป็น sheet metal หรืองาน fabrication เราเชื่อมได้ตั้งแต่ตัวที่เป็น stainless ตัวที่เป็น carbon steel เราสามารถที่จะมีการเชื่อมตั้งแต่ตัวที่เป็นแบบ manual handheld welding จนกระทั่งตัวที่ไปต่อกับหุ่นยนต์หรือต่อกับระบบ CNC เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลิตภัณฑ์แต่ละรูปแบบนั้นเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์อย่างไรบ้างสำหรับผลิตภัณฑ์งานเชื่อมเลเซอร์ของเรา แน่นอนครับว่าการเชื่อมเลเซอร์นั้นเนี่ยมาทดแทนเริ่มมาทดแทนการเชื่อมนะครับ TIG MIG เพราะว่านะฮะปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของการ saving ประหยัดอะไรบ้างครับ ประหยัดเรื่อง cost saving กับประหยัดเรื่องเวลา เพราะว่าเลเซอร์เนี่ยเป็นการเชื่อมแบบ non contact เราไม่จำเป็นต้องมีการ arc หรือการการสร้างบ่อ arc ก่อนนะครับ คือเลเซอร์เนี่ยเราสามารถสร้างพลังงานที่มีความเข้มสูงเฉพาะจุดเนี่ยเมื่อเรายิงเล็งไปที่จุดนะฮะบ่อหลอมแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะ melt วัสดุทันที นี่คือจุดพิเศษของเลเซอร์นะครับคือไม่ต้องมีอิเล็กโทรดในการ arc ใดๆทั้งสิ้นนะครับเราทำพลังงานแสงให้เป็นมีความเข้มข้นสูงนะครับในพื้นที่เฉพาะจุดที่เราต้องการเนี่ยจึงสามารถให้ความร้อนแล้วก็ให้วัสดุที่เป็นโลหะเนี่ยสามารถ melt หรือละลายไปได้นะครับ melt หรือละลายไปได้ ทีนี้ลองมาดูครับว่าทำไมเราถึงเปลี่ยนมาใช้เป็นการทำ laser welding คือข้อดีเนี่ยนะครับ laser welding เป็นการเชื่อมแบบแม่นยำนะครับเป็นการเชื่อมแบบ precision และให้รอยเชื่อมที่มีคุณภาพสูง เพราะแนวกระทบร้อนน้อย เราสามารถบังคับความร้อนได้ และรอยเชื่อมเนี่ยเขาจะเวลาเติมลวดหรืออะไรเนี่ยจะไม่เกิดรอยนูนทำให้ after process เนี่ยตัดขั้นตอนนั้นลงไปได้ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยนะครับเป็น solution ในเรื่องของการทำซ้ำเพราะว่าเลเซอร์เนี่ยสามารถทำงานเป็นการยิงจากระยะโฟกัสระยะไกลเช่น ห้าสิบ ห้าสิบ เซน ห้าร้อย มิล สามร้อย มิลอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีข้อจำกัดเรื่อง jig fixture ใช่ไหมครับ เวลาที่จะต้องเชื่อมมุมซอกมุมแคบที่จะเข้าไปต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะดีไซน์ jig fixture ขึ้นมาเพื่อสำหรับทำงานเชื่อมนะครับได้อย่างเป็นระบบอย่างดี ซึ่งลักษณะของ cost saving ก็คือเราจะทำให้เกิดงานเนี่ยนะครับมี finishing เนี่ยนะครับการ finishing ตอนท้ายเนี่ยเสียเวลาน้อยหรือไม่ต้องตกแต่งเลย เมื่อเทียบกับกระบวนการเชื่อมวิธีอื่น แล้วเราก็ยังในลักษณะของ benefit ที่ได้รับเนี่ยนะครับในเรื่องของ strength เรื่องของความแข็งแรงในการเชื่อม และข้อสำคัญก็คือท่าเชื่อมที่เลเซอร์สามารถทำได้คือทำได้ทุกท่าเมื่อเปรียบเทียบกับกระบวนการอื่น กระบวนการเชื่อมกระบวนการอื่น อาจจะทำ overlap ไม่ได้นะครับ TIG MIG ทำ overlap ไม่ได้ แต่เลเซอร์สามารถที่จะยิงแบบแนว overlap ซ้อนแนวกันได้ ตามภาพนะครับสามารถที่จะต่อเกยต่อชนต่อซ้อนแนว ยิงซึมทะลุเข้าไปด้านล่าง สามารถทำได้ และสามารถเชื่อมวัสดุที่มีการสะท้อนแสงสูงๆเช่นทองแดงอลูมิเนียม ในงานพวก อี วี พวกนี้นะครับสามารถที่จะทำได้ และท่านสามารถทำ geometry ที่ซับซ้อนการเชื่อมรูปร่างชิ้นงานที่มีรูปร่างซับซ้อน เป็นลักษณะของตัวที่ การเชื่อมเนี่ยเราแบ่งเป็น สอง โหมดเหมือนที่เราทราบแล้ว ก็คือการเชื่อมแบบ heat conduction ก็คือโหมดที่ให้ความร้อนอยู่ในย่านที่ไม่เกิน สิบ ยกกำลัง หก วัตต์ต่อตารางเซนเนี่ยท่านจะได้วงความร้อนที่แนวกว้างมากกว่าแนวลึกนะครับ material ละลายเข้าหากัน แต่เป็นลักษณะเป็นโหมดที่เป็น heat conduction นะครับหรือเป็นการเชื่อมแบบการนำความร้อนนะมีการหลอมละลาย สามารถเติมวัสดุเติมลวดอะไรต่างๆ กับอีกโหมดก็คือโหมดที่เป็น deep deep penetration หรือ keyhole effect อันเนี้ยเราสามารถที่จะบังคับเลเซอร์ให้มีพลังงานสูงกว่า สิบ ยกกำลัง หก วัตต์ต่อตารางเซนติเมตร แล้วเกิดการซึมลึก พวกนี้เหมาะกับการเชื่อมเกียร์เชื่อมชิ้นส่วนที่มาประกอบกัน และต้องการการซึมลึกต้องการค่า strength สูงๆนะครับซึ่งก็สามารถที่จะทำได้ ตัวหัวเชื่อมหรือระบบ optic welding head มีให้ท่านเลือกหลากหลายครับ ตั้งแต่ตัวที่เป็นตัว direct head ตัว scour head นะครับก็คือมีกระจกสามารถทำรูปร่างเหมือนกับการที่เราควงการส่าย รวมถึงตัวที่เป็น scanner ตัวนี้สามารถทำโปรแกรมให้ path ของการเชื่อมเนี่ยเป็นรูปร่างตามที่เราต้องการเป็นวงกลมเป็นซิกแซกเป็นอะไร แล้วแต่เราจะวาด แคด ขึ้นมานะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเป็นลูกเล่นที่ท่านสามารถเลือกใช้งานได้ Cost saving แน่นอนครับ เพราะว่า speed ในการเชื่อมเร็ว การตกแต่งน้อย process time น้อยกว่า Configuration เนี่ยเราสามารถทำได้หลากหลายนะครับ ตั้งแต่ตัวที่เป็นใช้ robot ใช้ ซี เอ็น ซี แล้วเราสร้างเป็นห้องมี cabinet นะครับ เปิดปิดห้องเพื่อทำเป็นระบบ safety ให้ท่านได้ ข้างในก็จะใส่เป็น robot นะครับ มีระบบความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มี มี jig fixture ที่สามารถที่จะดีไซน์ตามหลักการของการออกแบบ jig fixture ซึ่งอันนี้เป็นศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับในการออกแบบ jig fixture ซึ่งทางทีมงานเราก็มีผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบระบบ jig fixture เพื่อสำหรับงานเชื่อมนะครับ process การประกอบโดยเฉพาะ อันนี้ก็พร้อมที่จะให้บริการเข้ากับระบบของท่าน Configuration มีหลายแบบครับ มีตัวที่เป็นระบบมี cabinet ในงานเชื่อม ซึ่งสังเกตนะครับ process ในงานเชื่อมเนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่ตัวที่เป็นชิ้นส่วน part ไม่ว่าจะเป็น part compressor ชิ้นส่วนตัวที่เป็น hairpin ตัวที่เป็นงาน อี วี งานทองแดงต่างๆ ชิ้นส่วนแบตเตอรี่ ตั้งแต่ตัวเซลล์ตัวเคส ชิ้นส่วน automotive นะครับ ชิ้นส่วนงานเหล็ก fabrication งานอลูมิเนียม งาน tailor blank ต่างๆ งานเชื่อมเกียร์นะครับ งานที่ต้องการเป็นการเชื่อมประกอบถังแก๊สหนาๆ ที่เป็นการเชื่อมแบบไฮบริดหรือต้องการแบบ keyhole effect EIT Laser Technics สามารถตอบสนองสิ่งเหล่านี้ให้ท่านได้ทั้งสิ้น รวมถึงการเชื่อมที่เป็นแบบ scanner welding ก็คือการเป็นการเชื่อมโดยใช้หัวสแกนเนอร์หุ่นยนต์จะเป็นตัวพาไปแล้วหลังจากนั้นหัวสแกนเนอร์ก็จะเลือกเชื่อมนะครับในจุดต่างๆ ที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบในการเชื่อมที่เราให้บริการนะฮะอุปกรณ์สำหรับระบบ Automation หรือผู้ที่เป็น System Integrator ให้สามารถเอาไปเลือกใช้งานได้ จะเห็นว่าขอบเขตการประยุกต์กว้างขวางนะครับ และตัวสำคัญนะครับสำหรับงาน Industry สี่จุดศูนย์ เนี่ยคือระบบเลเซอร์ของเรานะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อเข้ากับหุ่นยนต์ และเรามีเทคนิคพิเศษที่ integrate ซอฟต์แวร์นะครับเป็นซอฟต์แวร์ แคด แคม สำหรับงานทำ Laser Material Processing โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็น ทรี ดี Additive Lasercutting หรือเป็น Laserwelding ท่านใส่ path เข้ามาปุ๊บเราสามารถที่จะ generate ไฟล์ที่เป็น แคม แล้วให้หุ่นยนต์เนี่ยนะครับเดินตาม path ที่ต้องการนะครับอันนี้เรามีซอฟต์แวร์ที่ integrate เป็นแพ็คเพื่อใช้งานกับ robot ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ หรือ ท่านอาจจะสร้างเป็น kinematic X Y เป็น gantry เหมือน CNC เราก็สามารถ generate tool path นะครับสำหรับงานเชื่อมเอาไปเหมือนกับให้ท่านทำการ weld บนเครื่อง CNC ก็ได้นะครับนี่ก็เป็นเทคนิคที่สำคัญ และเรายังมีตัวที่เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับไม่ว่าจะเป็น Laser Part Finder Laser Seam Finder ที่จะสามารถหารอยต่อของงานเชื่อมที่เป็น sheet metal นะครับเรามี Wire Feeder ที่เป็นระบบ servo คุณภาพสูงนะครับสามารถป้อนลวดแล้วก็ทำ Feedback Control เพื่อควบคุมการป้อนลวดให้ synchronize สัมพันธ์กับความเร็วของหุ่นยนต์ ซึ่งก็ล้วนเป็นงานโนว์ฮาวล้วนๆนะครับท่านใดที่สนใจนะครับนำเลเซอร์ของเราเนี่ยไป integrate เข้ากับระบบ automation หรือไปปรับปรุงสายการผลิตจากระบบการเชื่อมดั้งเดิมเนี่ยให้กลายเป็นการเชื่อมด้วยเลเซอร์ ก็เราเชื่อมได้ตั้งแต่ชิ้นส่วนขนาดเล็กที่มีความบาง ป้องกันแนวผลกระทบร้อนที่จะเกิดขึ้นนะครับเรามี configuration ที่เลเซอร์ที่สามารถป้องกัน heat effect zone แคบๆทำให้ท่านสามารถทำงานสแตนเลสบางๆ เช่น ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า การเชื่อมต่อชนกันหรือต่อเกยสามารถทำได้ จนกระทั่งงานสแตนเลสมาตรฐาน สอง มิล สาม มิล สี่ มิล ห้า มิล จนกระทั่งถึงหนาๆ ก็สามารถทำได้ ถ้าท่านมีแอปพลิเคชันเกี่ยวกับงาน welding ที่ต้องการเปลี่ยนจากการเชื่อม TIG MIG มาเป็นงานเชื่อมเลเซอร์ หรือท่านใช้งานเลเซอร์อยู่แล้ว handheld อยู่แล้ว แต่ต้องการจะเปลี่ยนเป็นระบบอัตโนมัติ หรือท่านใช้เลเซอร์กับหุ่นยนต์อยู่แล้ว แต่ติดปัญหาในเรื่องของ productivity ไม่ได้ หรือของเสียมีเป็นจำนวนมาก เรามี solution ให้ท่านครับ ไม่ว่าจะเป็น Seam Finder หรือเทคนิคต่างๆ ที่เราจะนำไปใช้เพื่อปรับปรุงกระบวนการผลิตในงาน Laserwelding สำหรับตอนนี้นะครับ ก็ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ Saving with Laser Weld ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ